ไปจ้ะ ปั่นจักรยาน มาส่องเบิ่งเห็ดดำจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ แต่ก่อนป่านี่หลายๆ มาผู้เดียว ปั่นจักรยาน แถวบ้านนี่ โอ้ เมื่อย ป่าก็สวยๆ เด้ ปกติคันมีก็เป็นปืดเลยล่ะ เอ๊ะ เห็ดหยังวะนี่ อันนี้ก็สิแม่นเห็ดน้ำหมาก ปกติคันมีก็อยู่แถวนี้ละเต็มหนึ่ง แถวนี้ ขึ้นยำนี่ละ คันมีแถวนี้ก็เต็ม มาจอบดูสิ มีหรือยัง คือมิดอยู่ ปกติเขาขึ้นนั่น เต็มแถวนี้ มิดอยู่เด้อล่ะพี่น้อง คันมีเต็มแถวนี้นะ แสดงว่าบ่ทันขึ้นหลาย มิดอยู่ ปกติย่างเข้ามาอันแถวนี้ติ เต็ม ยังบ่มีพี่น้อง ยังบ่ขึ้นหลาย ปกติคันย่างเข้ามานี่ แถวนี้เป็นเดิ่นเต็ม อันนี้ยังมิดอยู่ แสดงว่าเขายังบ่ทันมา อาจจะเป็นตุลาก็ได้ ประมาณนั้นน่ะ เห็ดอันนี้งามเนาะ สีเขาไหม เนี่ย ไป กลับบ้าน นี่ป่าเห็ดดำหมดแล้วจ้ะนี่ เป็นแถบ นี่ แถวนี้ป่าเห็ดดำหมด เนี่ยโพนนี่แฮงหลาย ยังไม่มีวี่แวว แสดงว่าต้องรอไปสักพัก เขาช่วงนี้ป่าอื่นก็จะมีจ้ะ แต่ว่าป่านี่ก็มาจอบเบิ่งทุกปี เขาจะหลาย ย่างเข้ามานี่ โอ้ย ว่าสิบ่มีหม่องย่างโลด เต็มเลยเห็ดดำเนี่ย บ่ได้นั่งเก็บเด้พี่น้อง ได้เมบเอา มันหลายหลาย อันนี้ยังมิดอยู่ ปั่นจักรยานมา มาผู้เดียว เพราะว่ามันติดถนน ติดถนนใหญ่ ก็จะต่อจักรยานคู่ชีพ สิเมือเส้น พาลงซะ โอ้ สิเมือไอ้ถนนใหญ่บัดนี้ เพราะว่ามาไอ้เส้นปั่นจักรยาน อุ้ย ร่วง จอด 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 เพิ่นว่ามันสิมีทางออก ไป ไปปั่นถนนใหญ่มันค่อยไว ขี่แบบเร็ว เบิ่งจากบ้านมา มาหาป่ามันสิใช้เวลาโดนส่ำใด เมื่อกี้เขามาเส้นใน เส้นในมันเป็นปั่นไหนทางปั่นจักรยาน โอ้ เมื่อย แถวนี้ก็ป่า ป่าเบิด บ่มีเฮือนคนดอก โอ้ เมื่อย ป๊าด เห็ด เห็ดข้างทางเลยพี่น้อง บานพูเพเวอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดแนวกินดอก เห็ดเบื่อ โอ้ย เมื่อย เมื่อกี้นะมันไกลบ้านคนก็เลยฟ้าวจ้ำ ไปเข้าเขตชุมชนแล้ว ตาขาวหลายกว่าตาดำพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ต้องระวัง พ่อแม่เฮาสอนแบบ ไปไหนมาไหนก็ให้ระวังตัว อย่าไปไหนคนเดียว มันอันตรายเขาบอก พ่อแม่สอนว่าจั่งซั้น แถวนี้ก็เป็นบ้านคนบัดนี้ บ่เป็นตาย้านดอก เข้าไปนี่ก็ป่าเห็ด แต่ว่าบ่ค่อยมีเห็ดดอก มีแต่เห็ดแบบที่เฮากินบ่ได้ เห็ดเผิ้งเห็ดหยังก็บ่ค่อยมี เอาเมื่อย ปั่นเกียร์สอง จักรยานมันก็มีเกียร์เด้ เกียร์หนึ่งนี่มันสิบ่ค่อย มันสิแบบว่า มันสิม่อนน่ะนะ มันสิม่อนกว่าเกียร์สอง เกียร์สองมันสิก้าวยาว บ้านเขาเจ้าเฮ็ดงามๆ ตัดกกไม้ กกไหล อันนี้เอาไว้คนเช่า ผู้ใดสิมาเช่าก็เช่า อันนี้ก็รถเช่านะเนี่ย รถเช่า รถตู้ เช่า ป้ายรถเมล์ เวลาแม่ใหญ่นาสิไปทำงานก็มาถ่ารถเมล์อยู่นี่ล่ะ อ๋อ รถเมล์ไปแล้ว ละ ที่ประจำ ผ่านหน้าบ้านนี่แหละ นี่ก็ฮอดเขต เข้าเขตเฮือนแม่ใหญ่นางแล้ว บ่มีแนวย้านบัดทีนี้ ส่วนถึงสโนน้อยเรือนงามแล้ว นี่เด้ สโนน้อยเรือนงาม สโนน้อยเรือนงาม อันเด้ มุมกินตำบักหุ่งเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง เด้ มันก็มีน้ำตก นี่ล่ะ เฮาปั่นจักรยาน เฮาก็บ่ต้องใส่เบรกนะ เฮาก็ เวลาเฮาสิชะลอ เฮาก็ปั่นถอยหลังไปหน่อยหนึ่ง รถมันก็ ไอ้จักรยานมันก็ชะลอ บ่ต้องกำเบรกนะ บ่ต้องใส่เบรกยาก เพราะว่าเบรกมันอยู่ทางซ้าย มือหนึ่งก็ถือกล้องแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เล่นแต่ลายแบบนี้ แต่ก่อนบ่ฮู้เนี่ย ปั่นถอยหลังนี่ หัวสักกระเทียมทวน แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ฮอดบ้านแล้ว ผู้ชาย ฮึบ ปึ๊บ